five Minute Podcast brought to you by
ซี อาร์ จี Delivery สั่งเมนูอร่อยได้ง่ายๆกับ สิบห้า ร้านดังจาก ซี อาร์ จี โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง ครบจบในออเดอร์เดียว ซี อาร์ จี we serve the best food for you สวัสดีครับ five minutes podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ช่วงนี้อ่านพวกเรื่องร้านอาหารต่างๆเยอะนะครับก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า หลายๆประเทศทั่วโลกตอนนี้เนี่ยที่เขาเปิดเมืองเปิดอะไรกันมาเปิดร้านอะไรกันมาแล้วเนี่ยมันเป็นไงกันบ้างนะครับขายเขยดีไหมอะไรยังไงเนี่ยนะ เล่าอย่างนี้ก่อนนะครับวันก่อนเนี่ยเราเรามีพูดถึงร้านหนึ่งก็คือ Eleven Madison Park ซึ่งเป็นร้านแบบหรูหราไฮโซมากอยู่ที่นิวยอร์กนะครับเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่เคยได้รับการโหวตว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับก็บอกว่าอาจจะไม่กลับมาเปิดแล้วเพราะว่า cost มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ไม่แน่ก็ยังรอลุ้นอยู่นะครับจะกลับมาเปิดก็ได้นะครับล่าสุดก็มีข่าวว่า นักธุรกิจนะฮะอันนี้เอามาจาก eaters dot com นักธุรกิจร้านอาหารที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยประมาณสักห้าสิบคนเนี่ยนะครับก็เหมือนกับทำคล้ายๆกับ ใช้คำว่าอะไรดีอะ guideline เหรอเสนอเมืองบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณจะให้ร้านกลับมาเปิดได้เนี่ยมันจะต้องใช้ อะไรประมาณไหนเนี่ยนะฮะคือเขาบอกว่าถ้าเกิดเอา social distancing มาตรงๆตัวเลยเนี่ยร้านที่มีที่นั่งสักร้อยสิบ ร้อยยี่สิบที่นั่งเนี่ยจะเหลือประมาณสักสามถึงสี่สิบที่นั่งเองซึ่งนั่นหมายความว่าพนักงานก็หายไปด้วยสองในสามต่างๆนานาเหล่านี้ นะครับเขาเลยบอกว่ามันมีสองสามอย่างที่เมืองจะช่วยได้ซึ่งผมว่าเป็นไอเดียได้เหมือนกันแต่เอามาใช้ตรงๆไม่ได้นะครับแต่เป็นไอเดียกับกับที่อื่นได้เหมือนกันอันที่หนึ่งเขาพูดถึงเรื่องของ การเพิ่มพื้นที่คือร้านเนี่ยมันเพิ่มพื้นที่ในร้านไม่ได้อยู่แล้วแต่พื้นที่หนึ่งที่ที่เพิ่มได้ก็คือพื้นที่ที่เขาอยู่ติดกับพื้นที่สาธารณะอันนี้คือเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นฟุตบาทนะฮะคือเวลาพูดอย่างเงี้ยบอกว่าไปพื้นที่ที่ฟุตบาทนี่คนน่าจะด่าผมว่า ไอเดียนี้มันไม่น่าจะ work แต่ว่าคือฟุตบาทในบางที่มันก็มันก็สามารถทำได้คือไม่ใช่ทุกกรณีทำได้นะครับแล้วก็เฉพาะเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยอ่ะคือมันเป็นเหตุการณ์พิเศษนะครับแล้วก็เรื่องของการตั้ง food truck หรืออะไรที่มันที่มันการเพิ่มพื้นที่เนี่ยหรือมันอาจจะอาจจะรวมถึงถนนด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะคือ คือถ้าเกิดว่ามันคิดนอกกรอบไปเยอะขึ้นนิดนึงก็คืออ้าวสมมุติว่าเอาลดปริมาณการใช้รถยนต์ลงให้คนใช้รถสาธารณะปั่นจักรยานมากขึ้นแล้วขอพื้นที่แบ่งมาให้ร้านอาหารได้ไหมอะไรเงี้ยคือมัน เมื่อก็ไปได้ถึงขนาดนั้นคือถ้าเกิดเขาบอกว่า relax เรื่องนี้ได้เนี่ยก็จะสามารถทำเรื่องของไอ้ social distancing แบบที่เมืองอยากให้ทำได้นะครับ เอ่อแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นที่เป็นกังวลเลยแน่นอนคือว่าพอประมาณคนในร้านน้อยลงเนี่ยค่าเช่าก็ต้องถูกตามไปด้วยทำไงจะเจรจากับเจ้าของที่ได้นะครับ แล้วก็คนที่มาทำงานก็จะน้อยลงเดิมทีสมมติว่าร้านหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งเนี่ยใช้พนักงานสมมติสิบหกคนนะครับ ทำเหลือสี่สิบที่นั่งพนักงานต้องเหลือ ห้าหก คนน่ะคือมันก็มันก็จะไม่มีคนเยอะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคนก็จะต้องตกงานนอกจากนั้นรายได้ของพนักงานเองก็อาจจะน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะว่ารายได้พนักงานเนี่ยมาจากทิปเยอะถ้าเกิดคนมากินที่ร้านน้อยนะฮะ ก็สั่งข้างนอกไปเขาก็ไม่ได้ทิปแบบแบบเหมือนกินที่ร้านใช่ไหม คือรายได้ของพนักงานที่สหรัฐเนี่ยมาจากเรื่องทิปเนี่ยเยอะมากนะครับก็ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่าเล่าต่ออย่างนี้ว่าในสหรัฐเองเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกรัฐจะมีกฎเหมือนกันนะครับก็คือเหมือนกับคือบางรัฐก็ให้เปิดบอกว่า capacity ห้าสิบนะฮะบางรัฐก็พูดถึงเรื่องระยะห่างบางรัฐก็พูดถึง capacity ยี่สิบห้าแล้วแต่เลยนะฮะเพราะว่ารัฐสหรัฐก็เหมือนกับมีมีประเทศเล็กๆอยู่ด้วยกันห้าสิบประเทศนะฮะในบางเรื่องในบางเรื่องนะครับคือบางอย่างก็คือต้องฟังรัฐบาลกลางหรือว่า บางกฎหมายเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับเมืองเลยยกตัวอย่างยกตัวอย่างกฎหมายที่แบบ ที่เราก็คุ้นๆเช่นกฎหมายเรื่องปืนอย่างเงี้ยนะฮะบางรัฐก็คือห้าม ซื้อยากนะบางรัฐก็ซื้อง่ายพกได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่ารัฐนั้นแต่รัฐมีนโยบายยังไงนะครับ กระโดดไปที่เอ่อโคเปนเฮเกนนะฮะโนโนมาโนมานี่ก็เป็นร้านแบบดังสุดๆร้านหนึ่งที่โหคนจองคิวกัน สองสาม ปีนะฮะตอนนี้กลับมาเปิดแล้วนะครับแต่ว่าให้ทานเฉพาะข้างนอกร้านแล้วก็ไม่เสิร์ฟอาหารแบบหรูๆแบบ แบบที่เขาเสิร์ฟตอนแรกเขาเสิร์ฟชีสเบอร์เกอร์นะฮะสิบห้าเหรียญก็ถือว่าราคาสำหรับโนมาก็ต้องเรียกว่าไม่แพงแล้วล่ะนะฮะแล้วก็แล้วก็เป็นไวน์นะเสิร์ฟแต่ข้างนอกนะครับเขาก็บอกว่าเออจนกว่ามันจะทุกอย่างจะจะพร้อมเขาถึงจะกลับมาใหม่นะฮะซึ่งคำว่าพร้อมของเขานี่อาจจะอีกนานนะเพราะว่าโนมาเองนี่เป็น destination เลยนะหลายคนเนี่ยที่เป็นนักกินจริงๆนะครับผมยังไม่เคยไปนะฮะร้านนี้แต่ว่าคนที่เป็นนักนักกินจริงๆเพื่อนผมบางคนนี่คือถึงขนาดว่าต้อง ต้องจองแล้วพอได้เหมือนกับมันมันเป็นแบบลอตเตอรี่หรือเป็นอะไรสักอย่างนึงนะฮะเราแบบแต่พอได้ปุ๊บนี่คือต้องต้องตีตั๋วเครื่องบินบินไปเลยอะไรขนาดนั้นนะมันแบบมันอลังการเบอร์นั้นนะฮะ ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าร้านที่เป็นหรูๆพวกนี้นี่เขาจะปรับตัวกันไป way ไหนนะครับ โมโมฟุกุนะครับอีก chain หนึ่งที่ใหญ่มากเดวิดแชงนะครับหลายท่านดู Netflix จะคุ้นหน้าคุ้นตาแกดีนะฮะก็เป็นเชฟที่ดังมากเป็นเซเลบมากๆกันนะครับก็ ตอนนี้ก็บอกว่าจะปิดสองร้านในนิวยอร์กถาวรนะครับ และอันอื่นก็จะมีการปรับขนาดลง ในในกระทู้ซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ใน Eater เหมือนกันเนี่ยก็บอกว่า เออมันก็มีคนมาเขียนคอมเมนต์อันหนึ่งซึ่งซึ่งคนมาตอบเยอะมากก็คือเหมือนกับว่าทำนองว่าแบบ ถ้าขนาดเดวิดแชงยังไม่รอดเนี่ยคนอื่นมันจะรอดเหรอเพราะว่าคนนี้เขามีทั้งสื่อทั้งอะไรอยู่ในมือเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ ก็น่าสนใจก็เป็นโจทย์ที่ต้องคิดกันเยอะเหมือนกัน นะฮะเอ่อข้ามมาฝั่งเอเชียแถวบ้านเรานะครับฮ่องกงเปิดร้านอาหารแล้วเนาะแล้วก็ ก็มีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดนอกจาก social distancing ต่างๆนานาอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรอ่ะการบันทึกข้อมูลอ่านะฮะคือสมมุติว่าคุณไปเนี่ยคุณก็ต้องไปบอกเขาว่า เอ่อ ผมก็จะว่าคุณจะเดี๋ยวนี้คนตอนแรกเขาบอกว่าเป็นกระดาษเลยนะแต่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นดิจิตอลแล้วแหละก็คือคุณต้องบอกว่าคุณคือใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตามตัวคุณได้ที่ไหนอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้คุณไปที่แบบพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหนึ่งสองสามสี่ต้องตอบคำถามพวกนี้ก่อน อันนึงก็คือถ้าคุณไปพื้นที่เสี่ยงมาแน่นอนเขาไม่ให้คุณเข้านะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงมาแต่ว่าบังเอิญบังเอิญว่าวันรุ่งขึ้นเกิดไอ้คนที่กินข้างโต๊ะคุณเขาตรวจเจอโควิดเนี่ยเขาจะได้ตามตัวคุณได้เร็วนะฮะคุณกลับมากักกันแล้วก็ว่ากันไปนะครับก็ นี่นี่แหละมั้ง new normal ที่เขาว่ากันนะฮะ สำหรับประเทศไทยเองก็ เอ่อวันนี้ผมอัดเสียงเนี่ยคือวันจันทร์ที่สิบแปดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะเป็นวันแรก ดีเดย์นะฮะในการเปิดห้างนะครับก็ ร้านอาหารก็มาเปิดด้วยนะครับเราก็จะได้เห็นหลายร้านที่มีชีวิตชีวาเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่น Barbecue Plaza นะครับผมชอบมาก ผมชื่นชมทีม marketing ของ Barbecue Plaza มากนะคนคนที่ทำการตลาดเหมือนกันเนี่ยนะดูดูติดตามอยู่ตลอดนะครับผมรู้สึกว่า เออเขาคิดอะไรเก่งดีน่ารักนะฮะเอ่ออันนี้ก็คือคุณไปกินบาร์บีคิวพลาซ่าพูดแล้วหิวเลยเนี่ย เอ่อไปกินบาร์บีคิวพลาซ่าใช่ไหมครับปกติคุณกินนั่งกินกับเพื่อนใช่ไหมคนนี้เขาก็ไม่ให้เอ่อไม่ได้ต้อง social distance ใช่ไหม เอ่อเขาเหงาเขาก็กลัวลูกค้าเหงานะฮะเขาเลยเอาบาร์บีคอนมานั่งด้วยทุกโต๊ะเลยนะครับแต่ไม่ใช่บาร์บีคอนในตัวที่อยู่หน้าร้านใหญ่ๆนะนั้นมานั่งไม่ไหวนะฮะเอ่อโต๊ะเต็มกินไม่ได้พอดีอันนี้เป็นบาร์บีคอนจิ๋วเรียกว่าเป็นลูกบาร์บีคอนแล้วกันนะครับตัวเล็กๆนะครับ ขนาดพอดีโต๊ะนะฮะแล้วก็ทำมาจากกระดาษรีไซเคิลน่ารักมากแล้ว ก็เห็นคนถ่ายลงโซเชียลมีเดียเต็มเลยนะครับที่ที่คนที่ไปทานมาเนาะก็เนี่ยครับผมคิดว่าคนเรามันก็ต้องต้องปรับตัวต้องอะไรกันไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการร้านอาหารทุกท่านนะเอ่ออยากให้เห็นกลับมาคึกคักอยากเห็นอุตสาหกรรมนี้กลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะครับเพราะผมผมคิดว่า เอ่อการกินมันเป็นสิ่งสำคัญมากอันหนึ่งของชีวิตนะเป็น เป็นทั้งความจำเป็นด้วยเพื่อให้เราอยู่รอดด้วยแล้วก็แล้วก็เป็นความรื่นรมอย่างหนึ่งในชีวิตด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ตามมันก็มีความรื่นรมในตัวมันเสมอนะฮะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกับ คน ที่เรารักด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast.